โอ้โห กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับมิกกี้เสกรถสวยนะครับ มาอยู่ที่โชว์รูมรถ limited นะฮะแห่งหนึ่งในจังหวัดคลองหลวงนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยเดี๋ยวจะรู้นะครับว่าที่ไหนนะครับ แต่ตอนนี้นะพามาดูรถที่อยู่ด้านหลังของผมก่อนนะฮะคันนี้ก็คือ CBR 1000นะฮะนกแก้วนะครับเปิดรายการมานะครับ วันนี้เจอแต่ของสวยๆงามๆนะครับ แล้วก็ พามาดูโชว์รูมรถ limited นะฮะจะบอกว่าคันนี้นะครับ เป็นคันที่ผมค่อนข้างชอบมากเลยกับคันแรกนะครับ เริ่มจาก CBR 1000นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 0809 นะฮะ เป็นเขาเรียกว่าโฉมนกแก้ว เป็นสี tricolor ก็จะมี 3 สี ซึ่งคันนี้เป็นสีเดิมทั้งคัน มาดูคันที่ 2 นะฮะ มาดูคันนี้ต่ออีกหนึ่งคันนะครับ กับ CBR 1000เหมือนกันนะฮะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวSP นะครับ ตัว SP ซึ่งโช้คหน้าโช้คหลังจะเป็น Öhlins นะชุดแต่งครบๆสีเดิมจากโรงงานเช่นกัน ไม่ธรรมดานะครับ ของแต่งล้นๆ แน่น ๆ เลยนะฮะ อันนี้อีกหนึ่งคันนะครับพามาดูอีกหนึ่งคัน ที่เห็นอยู่นะตอนนี้คันนี้นี่ SR ผมไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอกลับกล้องก่อนนะ นี่ลองดู SR นะครับ SR Limited นะ 50 ปีนะครับโช้คหน้า Öhlins นะฮะท่อเป็นไทเทเนียมนะครับ แล้วก็โอ้โหชุดแต่ง ปึ๊บมาอีกคันต่อไปครับ คันนี้เป็นรถ Monkey Limited ครับ ของแต่งเต็มลำเช่นกันนะฮะ โอ้โห ดูโช้คข้างหลังก็เปลี่ยนมาแล้ว ท่อก็เปลี่ยนมาแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Limited ด้วยนะครับ พามาดูชิ้นต่อไปนะครับ คันต่อไปนี่ครับ Monkey เช่นกันเป็น Monkey Gundam นะฮะ Limited เช่นเคยยังติดห่ออยู่เลยนะฮะ โอเค เรามาเฉลยดีกว่า ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ ก็อยู่ที่ร้านผมนี่เองนะฮะ RPM Auto Detailing เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ RPM Auto Detailing นะครับ ไม่ได้อยู่ไหนไกลครับอยู่ที่นี่นั่นแหละนะครับ แต่วันนี้เราพามาดูรถที่ ได้คิวการเคลือบแก้วนะครับ กับรถมอเตอร์ไซค์นะที่ร้านผมนะทำกันอยู่แล้วปกตินะครับ พามาดูกันในห้องแล้วกันเมื่อกี้แอบไปดูกันข้างนอกนะครับคันนี้เป็นรถ GS แล้ว GS อันนี้ลูกค้าก็ จอดปกติเลยนะครับ คันนี้เห็นไหมนี่พามาดูกับกล้องไปด้านหลังดีกว่านะฮะ ตอนนี้นะครับสำหรับรถในร้านของเราตอนนี้ทุกคัน limited หมดเลยทั้งนั้นเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นตัว HRC ตัวปี 2008 2008 2009 นะครับ เป็นนกแก้วนะครับ เป็นโฉมที่ คือจะบอกว่าเป็นโฉมที่ผมมารักมากๆเลยอะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้จับต้องเลยนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นสีเดิมนะครับ สภาพดีมากๆนะครับ จาก Superbike Society นะครับสำหรับคันนี้ CBR 1000ทั้งสองคัน Superbike Society นะครับ ดูรายละเอียดของตัวรถนะครับ สวยงามมากๆครับแม่ ใครที่เป็นสายซูเปอร์ไบค์นะสองคันนี้เห็นแล้วก็ต้องว้าวนะครับ เพราะว่า ของแต่งรายละเอียดการเก็บงานดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะลึกอีกทีเพราะว่าสองคันนี้ได้มาเคลือบแก้วอีกครั้งหนึ่งนะฮะคันนี้เคลือบแก้วใหม่ส่วนคันนี้เดี๋ยวเรามา maintenance กันนะครับคันนี้ของคุณท็อปนะครับ Superbike Society เช่นกันนะครับเป็น CBR 1000เช่นกันนะฮะปีผมไม่แน่ใจปี 2014 นี่นะ มันเขียนอยู่เลยปี 2014 นะครับเป็นตัวSP นะครับโช้คหน้าโช้คหลังจะเป็น Öhlins มาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าโช้คหน้ารู้สึกว่าถ้าเจ้าของมาเปลี่ยนเป็นโช้คที่เป็น performance มากขึ้นนะครับ ตัว GP มั้งผมจำไม่ได้นะ อันนี้คือห่างหายจากวงการนี้มาค่อนข้างเยอะรายละเอียดรถคันนี้ดีมาก ของแต่งล้นๆมาอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับรถคันนี้ SR Limited 50 ปีนะฮะคันนี้นะครับมาจากท่านลูกค้าที่จังหวัดราชบุรีไม่คนละคันกันแล้วนะ ดูความเต้นของมันนะฮะคันที่2จาก100นะครับรถ50 ปีนะฮะแล้วก็ชุดแต่งนี่คือแน่นมากๆ บางโคนเป็นคาร์บอนนะครับโช้คเป็น Öhlins แล้วนะ ไม่ธรรมดานะฮะนี่มีการสะบงกันสะบัดนะครับชุดแต่งอันไหนแต่งได้เปลี่ยนหมดนะฮะโอ้ดูโช้คเชิร์กสวยมัดสวยบาดใจมากๆเบาะเบอะก็ยังนั่นแต่ว่ามีฝุ่นนิดหน่อยที่ยังไม่ล้างนะคันนี้เป็น SR Limited นะเห็นปะ50 ปีโอ้โหจะบอกว่าเดี๋ยวคันนี้ก็มาเคลือบแก้วใหม่ทั้งคันเช่นกัน นี่มีการสะบัด Hyperpro ด้วยนะครับ คือใครเป็นสายรถคาเฟ่นะคันนี้บอกเลยว่าสุดสุดจริง ๆ นะครับ SR นะครับท่อเธอสวยงามมากๆครับ มาอีกหนึ่งคันนี่มังกี้ฮะสวยงามสวยงามนะครับ ของแต่งมาเรียบร้อยแล้ว มีของแต่งมา พอประมาณนะครับ พอประมาณว่าไม่รู้จะใส่อะไรเพิ่มแล้ว เป็นตัวปีใหม่นะฮะ เนี่ย125นะครับ สุดจริง ๆ นะครับคันนี้มีของแต่งมาบ้างแล้วนะครับ รู้สึกว่า ถ้าเจ้าของรถจะโหลดมานิดนึงนะครับ มีของแต่งมี ขาตั้งน่ารักมาก ขาตั้งชุดมาก เดี๋ยวเราจะพาไปเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งกันในห้องนะตอนที่ทำงานกัน แล้วก็มีคันสุดท้ายนะสำหรับนี่คันนี้ Monkey Limited เช่นกัน คันนี้เป็นตัวกันดั้มนะฮะโอ้ดูสัญลักษณ์สิ มันจะแปลงร่างไหมตัวถังเป็นคาร์บอนนะครับ สังเกตนะฮะตัวถังเป็นลายคาร์บอนนะ ไม่ใช่ลายนะเป็นคาร์บอนแท้ๆนะดูดีๆมันเป็นคาร์บอนเลยนะครับ สวยงามมากๆนะฮะไม่กล้าแกะอะไรเลยนะนี่เห็นไหม นี่ Limited นะครับ รถ1กิโลเท่าที่ทราบนะเขาบอกว่า1กิโลมา ใครจะกล้าขับนะจ๊ะรถ1กิโลนะครับ1กิโลนะเห็นไหมรถ1กิโลนะฮะโคตรใหม่ใหม่กว่านี้ก็ผลิตเองแล้วฮะเข็นกันเนี่ย1กิโลนะครับผมว่ามันขึ้นจากไม้ที่เราเข็นนี่แหละนะครับรถจากราชบุรีทั้ง3คันนะฮะมาจากราชบุรีนะครับเป็นมังกี้2คัน SR 1คันมาจากท่านเจ้าของรถมาจากราชบุรีจะทำแพ็กเกจไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกัน ส่วน2คันนี้มาจาก Superbike Society นะฮะ CBR พันทั้งคู่จากคนละปีและหายากทั้งคู่เช่นกันนะครับ ขอบคุณท่านเจ้าของรถทุกๆคันมากๆครับ แล้วก็ ในส่วนของงานวันนี้ยังมีอีกหนึ่งอันนะต้องขอขอบคุณที่พามาดูตัวรถก่อนวันนี้คิวงานอลังการมากแต่เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันอีกหนึ่งครั้งตอนทำนะวันนี้ในคิวของทางร้านเราจะมีงานที่เข้ามาอย่างปกติก็คือในส่วนของงานเคลือบแก้วคันนี้เป็นการเคลือบแก้วรอบที่2นะครับสำหรับรถเกียร์คานิวอร์สีขาวคันนี้นะครับพามาดูกันในห้องเลยนะฮะตอนนี้ยังขัดอยู่เลยนะฮะเพราะว่าแล้วคันนี้มีการทำสีมารอบคันแล้วก็เริ่มทำใหม่นี่ได้ราคาพิเศษคือ 50% ของแพ็กเกจที่ลูกค้าจะทำนะครับคันนี้เริ่มใหม่เพราะนั้นกระบวนการการเริ่มใหม่ของผมก็ต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยถึงรถจะใช้มาประมาณปีเดียวก็ตามแต่ริ้วรอยจากการใช้งานหรือว่าการทำสีมาจะมีเครื่องขัด ที่มันเป็นรอยสวิวรอบคันผมยังไม่อยากเข้าไปมันเสียงมันดังนะเราต้องขัดใหม่ให้เงาที่สุดก่อนที่เราจะเคลือบเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้เริ่มใหม่ นะครับไม่ต่างจากการเคลือบแก้วครั้งแรกเลยทีเดียวเพราะนั้นคุณภาพของงานดีแน่นอนพาไปดูรอบๆคันนิดนึงนะ แน่สำหรับเกียร์คานิวอร์คันนี้นะฮะก็ ทำโปรแกรมเมกาเซรามิกนะครับภายนอกทั้งหมดนะแต่ภายนอกเนี่ยเราจะต้องหัดให้เงาที่สุดก่อนจะต้อง drop ไฟให้มืดนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้ไฟสีเหลืองเพื่อจะได้เห็นความเงานะครับให้เยอะที่สุดจับผิดตัวเองให้มากที่สุดเพื่องานที่ดีที่สุดนะครับอันนี้เป็นการทำงานของผมครับตัวนี้เป็นตัวแกนคานิวอร์นะฮะ สวยมากๆครับ เอาดูฝั่งนี้นี่ครับฝั่งนี้ก็เนียนและใช้ได้เลย นี่ใช้ได้เลยใช้ได้เลยทีเดียวนะโอเค ไม่ธรรมดานะครับวันนี้น่าจะได้เคลือบเบอร์แรกนะครับอันนี้บอกลูกค้าไว้ก่อนเลยนะครับโอเคนะสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้เสกรถสวยขอลาท่านผู้ชมทำงานต่อก่อน บ๊ายบาย